คุณพิมพ์คะ พี่ขอสัมภาษณ์ถึงการเจรจาไกล่เกลี่ยครั้งนี้ที่จบลง คุณพิมพ์รู้สึกยังไงบ้างคะ
พิมขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ส่งกำลังใจเข้ามา ในวันนี้พิมก็มีการไกล่เกลี่ยร่วมกัน แล้วก็จบลงกันด้วยดีทั้งสองฝ่ายค่ะ ได้มีการถอนฟ้องกันทุกคดีแล้ว แล้วก็รวมถึงค้าแข่งที่เป็นประเด็นด้วย เราแยกย้ายกันไปเติบโตดีกว่าค่ะ พิมว่าการได้สร้างแบรนด์หรือทำงานร่วมกันในช่วงหนึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ก็ขอให้ธุรกิจเดินหน้าต่อไปอย่างรุ่งเรืองราบรื่นนะคะ
และจากนี้คุณพิมพ์จะยังอยู่ในวงการเครื่องสำอางต่อไปใช่ไหมคะ
สำหรับพิมพ์ตอนนี้คงต้องขอเวลาพักใจแล้วก็พักไปหาไอเดียสักครู่ค่ะ เพื่อกลับมาตั้งหลักแล้วก็พัฒนาสิ่งใหม่ๆต่อไปในวงการเครื่องสำอาง และในอนาคตหากมีโอกาสพิมพ์ขอฝากทุกคนใจดีกับพิมพ์ด้วยนะคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้คุณพิมพ์อยากจะฝากอะไรถึงคนที่ติดตาม และให้กำลังใจคุณพิมพ์บ้างคะ
สุดท้ายนี้พิมขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาในทุกๆช่องทาง แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้ความสนใจ แล้วก็ให้โอกาสพิมพ์ได้พูดในตรงนี้ด้วยนะคะ